ใส่ในภาชนะทึบแสงนะครับทำการเขย่าภาชนะให้คละกันเพื่อไม่ทราบว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นจับสลากผู้ที่สมัคร ในจากภาชนะขึ้นมา คนสลากที่เหมือนกันแล้วใส่ในภาชนะทึบแสงทำการเขย่า จะมีสิทธิ์ จับสลากลำดับแรกคือนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนะครับ
ได้หมายเลขหนึ่งครับประเสริฐได้หมายเลขสองครับพรชัยได้หมายเลขสามครับคือหมายเลขนี่หมายความว่าหมายเลขที่จะต้องไปสมัครนะครับเนาะขออนุญาตนั่งตามเก้าอี้เลยครับผมข้างหลังครับ
ครับหรือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ซึ่งตามประกาศนะครับของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ก็กำหนดให้มีนะครับการรับสมัครตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายนนะครับ จนถึงวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งกำหนดการการรับสมัครนั้นเริ่มจากเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับวันที่สองนะครับพฤศจิกายนบริหารส่วนจังหวัดและ ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับนายกองค์การและท่านผู้สมัคร ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ก็สามารถลงทะเบียนนะครับเพื่อ
ภารกิจที่ยังไม่สำเร็จให้เสร็จสิ้นภายในสี่ปีข้างหน้าอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะปีนี้ครับผมคิดว่าปัญหาเรื่อง พี เอ็ม หมอกควัน สองจุดห้า พี เอ็ม สองจุดห้า จะเป็นปัญหาใหญ่ของของจังหวัดเชียงใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ ก็คิดว่าระยะเวลาที่ผมยังไม่ได้กลับไปทำงานนะครับ ก็ก็คงจะเตรียมนโยบายต่างๆนะครับ ในการจะในเมื่อเรากลับมารับตำแหน่งแล้ว ก็น่าจะปฏิบัติงานได้อย่างทันทีอย่างรวดเร็วนะครับ นโยบายที่นอกเหนือจากนั้นก็เป็นเรื่องของแหล่งน้ำในจังหวัดเชียงใหม่ครับ ซึ่ง ภาระภาวะแห้งแล้งเนี่ยมันมีมาทุกปีนะครับ ก็ตั้งใจว่าต่อไปนี้เราจะทำเรียกว่าแหล่งน้ำให้กับทุกตำบลนะครับ ถ้าเป็นไปได้เราจะทำหมู่บ้านที่ด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะประเด็นหลักๆครับที่เราต้องเร่งแก้ไขคือประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ ประเด็นต่อไปเรื่องของคุณภาพชีวิตคนนะครับ เช่นกันครับ เรื่องของการศึกษา เรื่องของเอ่อการสร้าง เอ่อเรียกว่าการสร้างรายได้ให้กับในท้องถิ่นของเราเองนะครับ ในการจะทำให้ ประชาชนชาวเชียงใหม่เองได้มีเงินในกระเป๋ามาก
ให้คุณ ธีรันทรเป็นผู้สมัครลำดับที่หนึ่งนะครับ และคุณพงเดชเป็นผู้สมัครหมายเลขสองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำบันทึกและพาไปท่านเซ็นนะครับเชิญเจ้าหน้าที่พาไปโต๊ะตรวจสอบเสร็จหรือยัง
ท่านนะคะ
ความจริงก่อนหน้านั้นอ่ะตอนที่ลงสมัครสมาชิกวุฒิสภาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเดินไปทั่วเลยที่ยี่ห้าอำเภอ แล้วหลังจากนั้นก็ตั้งใจมาที่จะ ลงสมัครนายกอบจก็ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ
มีการกำชับลูกทีมว่าในการหาเสียง
นโยบายในการหาเสียงของผมของผมนะฮะคือผมเน้นในเรื่องที่ว่า จะไม่ซื้อสินขายสิ่ง ไม่ใส่ร้ายป้ายสีทำตามกฎระเบียบของการเลือกตั้งทุกอย่างแบบแฟร์ๆนะครับ ได้ยิน เอาวันนี้วัน เปิดตัว แล้วก็มา ปราศัยครับ
ได้แต่ละแต่ละแต่ละ